วันนี้มาเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็น จุดใหญ่ ที่สุดเลยนะครับจุดนี้ตั้งแต่เห็นมา คานเหล็กใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ แล้วก็เป็นจุดสิ้น ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube นะครับช่อง Bao rin บรรยากาศถนนหนทางนะครับในกรุงเทพมหานคร ก็เป็นถนนพระราม2นะครับฝั่งขาออก ตอนนี้อยู่บนสะพานต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ ตัดกับกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าไปทางสมุทรสาคร นี่ครับดูรถดูถนนนะครับนี่รถบรรทุกเยอะเลย รถนี่มัน เบียดมาจากทางฝั่งซ้ายนะครับรถที่ออกมาจากทางด่วน มาจากทางพระประแดงนะครับ ส่วนเลนด้านขวานะครับด้านในนี่เขาจะวิ่งกันได้สบายเลยนะ ผมวิ่งมาจากทางคู่ขนานนะครับจากโลตัสพระราม2มาทางนี้ก็จะมาเจอรถที่มาจากทางฝั่งซ้ายนะครับออกมาจากทางด่วน มาเบียดกันนะ วันนี้เป็นวันพุธนะครับวันพุธที่20 21วันอาทิตย์22วันจันทร์23วันนี้วันที่24นะครับ สิงหาคม ถนนพระราม2ฝั่งขาออกนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข35ธนบุรีปากท่อนะครับ มาดูบรรยากาศการ ก่อสร้างกันหน่อยนะครับ ทางยกระดับถนนพระราม2จากบางกะดีนะครับบางขุนเทียน ไปถึงมหาชัยเมืองใหม่นะครับ วันนี้ มีโอกาสได้ ออกมาข้างนอกนะครับก็จะ พาเลาะดูสักหน่อย ถนนพระราม2นะครับก็มีข่าว อุบัติเหตุบ่อยนะครับเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับที่มี เศษวัสดุนะครับในการก่อสร้างหล่นลงมา ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ที่ขังนะครับอยู่บนผ้าใบหรือว่าเป็น เหล็กที่เขาใช้ทำแบบนะครับหล่นลงมา หรือแม้แต่อุบัติเหตุอย่างอื่นนะครับตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังกันรอบด้านกันเลย ทางซ้ายทางขวานะครับแล้วก็ ข้างบนด้วยนะครับ ท่านผู้ชมก็ ฝากเตือนมานะครับว่าขับรถเส้นพระราม2นี่ต้องระวังทั้ง รอบด้านกันเลยนะครับ บางกะดีนะครับ แขวงแสมดำเขตบางขุนเทียน อยู่ในท้องที่ของสน.แสมดำนะครับ ยาวไปนะครับไปทางสมุทรสาคร จากแสมดำบางกะดีนะครับนี่เขาทำมาได้เยอะแล้วนะ ด้านบนนะครับด้านล่างนี่เสร็จไปแล้ว ขึ้นไปทำด้านบนกันแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับบรรยากาศ ถนนที่มีการก่อสร้างทางยกระดับนะครับ มอเตอร์เวย์สายใต้นะ วันนี้รู้สึกว่ารถจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเป็นวันพุธ ที่ 24 สิงหาคมนะครับ ก็วิ่งได้ สบายเลยล่ะ นะ ก็ได้วิ่งในร่มนะครับ สำหรับฝั่งทางนี้เลนขวา อากาศไม่ร้อนกันเลย บางกะดีนะครับตรงนี้แสมดำนะ จากบางกะดีมาก็มาแสมดำ ก็ตามคำขอนะครับของพี่น้อง อยากให้รีวิว เส้นพระราม2นะครับให้ดูกันอีกนะครับ ผมก็ วิ่งงานนะครับวันนี้ก็ มาทางนี้ก่อน แล้วค่อยเข้าไปด้านใน ข้างบนนี่ก็ทำเสร็จไปเยอะแล้วนะครับทางฝั่งทางนี้ ยาวไปเลยนะครับนี่ถึงนู่นเลย พันท้ายนรสิงห์มหาชัยเมืองใหม่ ด้านล่างนี่เสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแต่ด้านบน ก็วิ่งกันสบายหน่อยนะครับก็ไม่ต้องกลัวอะไรจะหล่นลงมาใส่ จากบางกระดีนะครับ แสมดำนะครับมาถึงพันท้ายนะตรงนี้ จะเป็นด่านพันท้ายนรสิงห์นะครับก็เป็นด่านใหญ่อีกด่านหนึ่งนะครับ เป็นจุดก่อสร้างใหญ่นะตรงนี้ ด้านซ้ายจะเป็นวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ นี่ทางนี้เขาก็ทำเสาเทเสากัน เสร็จไปเยอะแล้วนะ กำลังใส่คานทางวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะครับนี่ข้างหน้านี้ เหล็กทั้งนั้นนะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยน้ำหนักเยอะๆทั้งนั้นเลย จากพันท้ายนรสิงห์นะครับ ตำบลพันท้ายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร มุ่งหน้าไปทางเอกชัยมหาชัยเมืองใหม่ มาอัปเดตล่าสุดเลยนะครับนี่ รถก็ไม่ติดนะครับก็วิ่งกันได้ เรื่อยๆสบายๆนะ วิ่งในร่มนะครับนี่ไม่ร้อนเลย พอจะได้บังแดดบังฝนนะครับข้างบนก็ทำเสร็จแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คิดว่าคงอีกไม่นานนะครับจะได้วิ่งข้างบนกันแล้วนะ น่าจะ ปีหน้านี้น่าจะเสร็จนะครับ นี่คือสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ สายวงเวียนใหญ่ มหาชัย ถือว่าคืบหน้าไปเยอะนะครับผมก็ไม่ได้มาทางนี้ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ วันนี้มาเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็น จุดใหญ่ ที่สุดเลยนะครับจุดนี้ตั้งแต่เห็นมา เป็นด่านมหาชัยเมืองใหม่นะครับ ตัดกับถนนเอกชัย คานเหล็กใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ แล้วก็เป็นจุดสิ้นสุดด้วยนะครับตรงนี้ทางของทาง บริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ แล้วก็จะมีบริษัทรับเหมาเข้ามาทำกันต่อ ไปจนถึงนู่นเลยนะครับ เลยจังหวัดสมุทรสาครไปทางบ้านแพ้วสมุทรสงครามนะ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตแค่มหาชัยเมืองใหม่นะครับ นี่เข้ามาแล้วนะ กำลังเจาะเสาเข็มกันอยู่นะครับ แล้วก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับพี่น้องที่ ติดตามดูการก่อสร้างนะครับทางยกระดับ ถนนพระราม2นะครับเส้นทางสู่ภาคใต้ ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับนี่ ด้านซ้ายก็เป็นตลาดมหาชัยเมืองใหม่ ข้างหน้าก็จะเป็นต่างระดับเอกชัยนะครับ ถนนเอกชัยนะครับก็วิ่ง ตัดกับถนนพระราม2เข้าไปตัวจังหวัดสมุทรสาคร ไปทะลุออก ที่ถนนพระราม2อีกจุดหนึ่งนะครับตรง แม่น้ำท่าจีน ก็หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกันนะครับวันนี้พามาอัปเดตดู ล่าสุดนะครับการก่อสร้างทางยกระดับ ถนนพระราม2นะครับ บางจุดก็เสร็จไปเยอะแล้วนะครับบางจุดก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะ ตรงนี้ก็ ไปถึงนู่นเลยนะครับ ตัวจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้ท้องฟ้าก็สดใสนะครับ บรรยากาศดี ท้องฟ้าแจ่มเลยวันนี้ ถนนพระราม2นะครับฝั่งขาออก จากกรุงเทพบางขุนเทียนนะครับตอนนี้อยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสาคร ผมจะไปยูเทิร์นตรงห้างเซ็นทรัลมหาชัยนะครับ ข้างหน้านี้แหละ แนวก่อสร้างเขาก็เข้ามากัน ต่อมาจากมหาชัยเมืองใหม่นะครับ เข้าไปทางตัวจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ ออกไปทางนู่นเลยแม่กลองนะครับ บ้านแพ้ว ไปจนถึงนู่นแหละทำไปเรื่อยๆจนถึงอำเภอปากท่อนะครับ สิ้นสุดถนนพระราม2กันเลย ระยะทางก็ประมาณ75กิโลเมตรนะครับ ถ้าทำเสร็จหมดทั้ง70กิโลนี่ ถือว่าสะดวกสบายกันเลยนะครับการเดินทางไปภาคใต้นะ รถที่จะขึ้นทางด่วนก็ยาวไปเลย รถที่วิ่ง ข้างล่างก็ โล่งนะครับขับสบายกันเลย โอ้เข้ามากันเต็มที่กันเลยนะครับนี่ไซต์งานไซต์ก่อสร้างนะ สมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับกระทุ่มแบน เพชรบุรีนะครับตรงไปเลย ไปนครปฐมก็ได้นะครับ หรือว่าจะต่อไปสุพรรณบุรีก็ได้นะ ไปกันได้หมดนะ ผมก็จะมายูเทิร์นอยู่ตรงนี้นะครับคลิปนี้ก็ พามาดูแค่ ถึงตรงนี้นะครับห้างเซ็นทรัล นี่นะครับเซ็นทรัลมหาชัย อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ เวลาตอนนี้ก็ 11 โมงนะครับ 20 นาที วันพุธที่ 24 สิงหาคมนะครับ ตอนนี้ก็ยูเทิร์นมาเป็นฝั่งขาเข้านะครับนี่ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพแล้ว ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะ ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลนะตรงนี้ เซ็นทรัลมหาชัย เซ็นทรัลโรบินสันนะครับ ความเจริญก็กระจายออกมาด้านนอกนะครับตอนนี้ อยู่ใน